ครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้วันพระอีกแล้วครับ วันพระอีกแล้วนะครับ เราก็จะไป วัดกันนะครับทำบุญ วันพระกันครับใครอยากไปทำบุญวันพระด้วยก็ อนุโมทนาสาธุมานะครับผมนะครับ มีอะไรมั่งเนี่ย มีปลานะครับ ปลาแกงปลานะครับที่ ทำมาไว้นะครับ ที่ไปหามานะครับ ไปวัดกันครับ ใครอยากไปวัดด้วยก็อนุโมทนาสาธุมานะครับผมนะครับ เกือบ หล่นซะแล้วนะครับ ครับใครจะทำบุญวันพระด้วยก็ อนุโมทนาสาธุมานะครับ ไปวัดกันครับ ไปครับ เดี๋ยวไปใส่บาตรที่โน่นกันครับ นะครับใส่บาตรกันครับ
รับพรคุณโยมคิดสิ่งใด ขอให้สมประสงค์คิดเงิน ขอให้ได้เงินคิดทอง ขอให้ได้ทองไหลมาเทมา อายุวัณโณ สุขัง พลัง
สาธุสาธุ